กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่อสู่หมู่สุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่า มื้อนี้เห็นน้องใจจะพาพี่น้องมาเบิ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะก็ ฝนโคตรแห้งพี่น้อง เบิ่งเปียกมาเลย พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปมัน มันพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าจะแห้งทำไดฝนบ้านสมใจพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเมื่อเลยเปียกเขาของพี่น้อง อันนั้นก็เป็น รถน้องสมใจเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อด้นเลยพี่น้องเดี๋ยวคราวหน้าน้องใจจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งรถนี่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บ่ได้แจ้งเตือนพี่น้องตอนที่ซื้อรถ ว้าพี่น้องเอ้ย เปียกมาเลยเบิ่งเหือนน้องใจหมด ตอนนั้นพี่น้องฝนตอนนั้นหมดเลยประตูนี่พังพี่น้องอันนี้หาน้ำใจตอกไม้เบิ่งเบี้ยวน้ำใจตอกตอกบ่ถือพี่น้องตอกบ่เป็นก็ตอกไปเนาะพี่น้องเนาะ ว้าอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ฝนตกอยู่บ่พี่น้องอยู่บ้านน้ำใจ คู่มือคู่มือเลยตกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ฝนตกนี่บ่มีหยังสิกินแล้วพี่น้อง ข้าวน้ำใจก็ยังน้อยเดียวพี่น้องยังกระสอบเดียวนั่นแหละ บ่มีหยังกินเลยพี่น้อง เลย ว้าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ทั้งพายุทั้งฝนพี่น้องเบิ่งน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกนี่จักจักสิหาหยังพี่น้องเอ้ย น้ำใจช่วงนี้ก็ขายมักสลีเนาะพี่น้อง พาแม่ไปขายมักสลีได้ มื้อหนึงเหรอแสนหนึ่งแสนห้าก็โอมไปเนาะพี่น้องซื้อข้าวช่วงนี้น้ำใจเฮ็ดเวียกพี่น้องรับจ้าง คน คนแป้งเนาะพี่น้องเนาะเป่าละสามสิบโลสี่สิบโลเนาะพี่น้องคนแป้งกับ หมู่พี่น้องแล้วก็มีผู้ใหญ่นำพี่น้อง คนแป้งใส่รถเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เงินเดือนก็ยังบ่ได้ออกเนาะพี่น้องเงินเดือนก็บ่หลายดอกพี่น้อง สองแสนสามแสนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายเรื่องทำงานแล้วก็เรื่องรถน้อมใจพี่น้อง คนนี่ก็จัง นั่นแล้วพี่น้องก็ แห้งอลีฝนพี่น้อง บ้านน้อมใจจนหมดเปียกหมดเหือนน้อมใจนี่ น้อมใจก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแห่งอลีเด้อดนแห่งอลีบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง ฝนตกนี่ก็หนาวพี่น้อง พอแต่เช้าแต่เช้าตอนเที่ยงนี่ฟ้าแดดโคตรร้อน พอฮอดประมาณสี่ห้าโมงนี่ฝนตกตลอดแต่เช้าแดดเพราะสี่ห้าโมงฝนตกพี่น้องบ้านของใจแบบนี้เลย โอ้พี่น้องเอ้ย มันเลยเปียกเดี๋ยวจะแม่แม่ดูอีกจังหน่อยพี่น้อง เปียกหมดเลย นะเขาก็ยังนิดเดียวนะพี่น้องเอ้ย จักเสร็จในใดให้มีเงินหลายนะพี่น้อง มีเงินหลายก็ ก็ยากเนาะพี่น้องมีเงินน้อยก็ยากคือกัน เฮ็ดเวียกก็ยาก ฝนนี่โคตรแฮงเลยพี่น้องทั้งพายุทั้งแม่ รถน้ำใจก็เป็นรถเวียดนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้ำใจก็จักบ่มีหยังเว้าก็เว้าทุกทิศทุกแดนให้พี่น้องฟังก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หนาวแฮงเลยพี่น้อง เบิ่งก็อยากกินมะม่วงเขาเด้ โอ้พี่น้องเอ้ย ฝนนี่แห้งแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แห้งอะไรฝนนี่ มันจะเศร้าๆแล้วนะพี่น้องเนาะ น้องบิดนะพี่น้อง เบิ่งคือบ่ฝนตกนะพี่น้องแท้ๆฝนตกเลยพี่น้อง ในกล้องมันบ่ชัดเจนเลย มืดเปียกกล้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำใจ ไปเอามันยังที่เปียกข้างล่างพี่น้องแม่น้องใจให้เอาพี่น้อง เดี๋ยวขอลาไปก่อนพี่น้องเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริน Channel ช่วงนี้ก็บ่ได้คลิปพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี